สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ จะมานำเสนอเรื่องสัตว์และพืชน่ารู้ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการจำแนกประเภทของพืช มีส่วนประกอบดังต่อไปนี้นะคะ การจำแนกประเภทของพืช พืชแบ่งตามที่อยู่อาศัยได้สามประเภท คือ พืชบก พืชน้ำ และพืชที่เกาะอาศัยพืชอื่น โดยจะอธิบายได้ดังต่อไปนี้นะคะ พืชบก เป็นพืชที่อาศัยอยู่บนดิน มีลำต้นแข็งแรง และมีรากหยั่งลึกลงในดิน เพื่อช่วยยึดลำต้นให้ตั้งอยู่ได้ เช่น ไม้ผล ไม้ดอกและไม้ประดับ และพืชผักต่างๆ รวมทั้งต้นหญ้า พืชบกส่วนมากมีลำต้นแข็งแรง พืชน้ำเป็นพืชที่ขึ้นอยู่บริเวณผิวน้ำหรือใต้น้ำ ลำต้นเล็ก และอ่อนนิ่ม มีรากและลำต้นช่วยให้ลอยน้ำได้ เช่น ผักตบชวา จอก แหน บัว เป็นต้น พืชที่เกาะอาศัยพืชอื่น เป็นพืชที่ขึ้นบนต้นไม้อื่น ลำต้นจะไม่ใหญ่ และมีน้ำหนักไม่มากนัก เพื่อให้ต้นไม้ที่เป็นที่เกาะยึดรับน้ำหนักได้ พืชจำพวกนี้ได้รับอาหารจากต้นไม้ที่ไปเกาะ เช่น พลูด่าง กล้วยไม้ กาฝาก เป็นต้น จากเนื้อหาที่ครูอธิบายมาข้างต้น ให้นักเรียนกลับไปทบทวนอีกครั้ง ในหนังสือวิทยาศาสตร์ ป หนึ่ง หน้า หกสิบหก สวัสดีค่ะ